คนไอควายมันมาด่าผมอีกหลายคลิปเลย เดี๋ยวให้ดูนะ คลิปนี้คลิปบ้านป้าผม อี พี สอง นี่บ้านกากา ควายกากนี่ คือคลิปมันเป็นยาอ่อน อันนี้คือ เมื่อวานนะผมทำไปครั้งหนึ่ง ซึ่งคนที่ดูก็น่าจะได้ดูแหละ แต่ ผมลบไปเพราะว่ามันด่าเยอะเกินไป นี่นะไอไอควายมันพูดช่องไร้ปากเสลอระวังตกนรก เยอะเลย เยอะเลย โอ้โหเฮีย อันนี้มันมันใช่ตัวเองนะเว้ย เนี่ย ผมว่าไม่ได้เกมขยะ ไม่ได้เกมไม่ได้ขยะ แต่คนทำช่องน่าจะขยะ ใครเห็นด้วยมาทางนี้ ผมก็ว่าอย่างนั้นครับผมว่าอย่างนั้นเลย มีปัญญาทำคลิปแบบกูไหมครับน้อง พี่มาร์คมันขยะรุมจากพม่าครับอุ้ยโคตรโคตรชอบเลย ชอบ Roblox แล้วด่าเพื่ออะไรด่าไปได้อะไร เออ มันเกลียดอะ ครับครับคุณกาก อย่าพูดคำหยาบนะครับ คุณควรตกแทนพวกเรานะคำหยาบเยอะเจ้สันดานกัน หาแสงอีจน งอ สระโององงองูไม่เอกครับ ปยอ ช่องกากากอย่ามาทำคลิป เลยไอ้กาก ไก่ กะกุ ตรู มาไอ้ ดำปยอโอ้โห ไอ้ควายอ้วนปยอสมองหมา ไก่ปยอโอ้โหมีคน dislike นะครับ โอ้โหวันนี้มารัวๆ ไอช่องลาวไม่มันคือคนมาเออเออ ทำคลิปลาวๆอะไร แม่ มึกตาย อี อีสัก ถ้าหิวก็กินข้าวถ้าห้าวก็กินตีนโอ้โห ย้อนกลับค่ะอีควาย ขยับ เล่นไม่เป็นหรอ ไม่มีปัญหาเล่นแหละ คลิปปัญญาอ่อน เล่น แล้ว มึง ขอพูดคำหยาบหน่อยนะครับ สารเน โอ้โห คุณไอชาอะไอชาตินรก มีอะไรเปล่า พระไอหัวคุ เก็บขยะบ้านพ่อมึง อะ ใครมาแช่งก่อนขอให้ ตายสาธุ เกม Free Fire ไอ กระจอกโอ้โห เล่นก็เล่นเกมของพวกไปดิ เออพูดถูกนะพูดถูกพูดถูกเยอะเลย ช่องไม่เต็มปยอโอ้โหเห็นตัดต่ออย่างกากเลยครับพี่น้องทรงนี้กูไม่ให้ปหนึ่งจริงๆไม่ถึงปหนึ่งด้วยซ้ำ โอ้โห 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 โอ้โหคนด่าเยอะกว่าคนชมครับ โง่ รูปโปรไฟล์ คุณอย่างกับ เลีย <laughs> ควายเลียอะไรควายควายเลียอุจิโอ้โห รอบแก้ตัวนะ ยังแรงเลย มีพ่อสั่งสอนไหมทำแต่คลิปโง่ๆและคุณก็เห็นนรก ครั้งแรกเลย บางคลิปก็โดนนะ โอ้ย ดีใจ โคตรดี คลิปที่สองปุ่มกระทืบเออผมไลค์ไปแล้ว ตึงเกินจัดไปเติงเอาเลย อะไรอ่ะ อ๋อ แจกคลิปตัวเองเอ้า แจกคลิปตัวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเองลงเรื่องจริงในรอบสองสามปีโอ้โห เหนื่อยใจกับมันจริงๆ ทำคลิปปยออีกละหิวแสงก็ไม่บอก ถ้าแกด่าคลิปแทนคุณ เลือนเงิน อะไรอะ ล็อกกี้ซีเฮด ใคร แกสมควรต้องการติดคุกตลอดชีวิตตลกดีอะไรตลกอะไรฮะ ช่องปอยอใครติดตาม คุณลักเก ทำคลิปบวกกว่า ยังไปด่าคนอื่นโอ้ ไม่หยุดไปต่อก็ไม่รอด ออกไปแต่ยาซะ เดี๋ยวกูลงคลิป ให้ ดูไว้จับคือ จับ อือคนจนชั้นต่ำสันดา โอ้ โห โอ้โห โอ้โห ช่วยรายงานอย่า เก่งจริงอย่าลบช่องเนอะไอ้น้อง พันยาอ่อนโอ้โหลาวจัดไม่ใช่ลาวครับ เฮ้ยคนนี้โดนด่าเหรอ โอ้ย อย่างกับเด็กปหนึ่งกูถีบล้มได้เลยเอออายุเจ็ดขวบ อะไรอ่ะอ๋ออ๋อไอคนนี้ด่าแน่เลย โอ้ไม่ ไม่
อีดอก
ไม่ คลิปโดนแบน ผมรู้นะว่ามันคือคลิปอะไรแต่แต่ ผมอยากดูอีกครั้งแต่โดนแบนไปแล้วเฮ้ เกม Roblox ทำให้เน็ตเครื่องเรา อะไร เสียงโคตรเด็กเออโคตรเด็กเลยช่องปยอจรวด จรวด อะไร จรวด <laughs> ไม่อยากพูดจริงๆเก และแก่นแก่น ไอลิงเบียวอาจารย์แดงเนาะ ไก่ ดีเพื่อนผมนะ นี่นะยูนิ บี ทู นะคนนี้นะเพื่อนผมนะชื่อปั้น เพื่อนผมนะ โอ้โหด่าว่าไก่นะครับกลับไปขอโทษเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมจะไปประจานคุณ ยังโดนลบแล้วก็ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ผมขอ ให้คลิปควายหายไปเถอะ กากมากกากที่สุดในโลกโอ้โหโอ้โหคอมเมนต์มันเยอะจ้า ช่องชแลตโอ โอ้ย เก่งแต่ปากโอ้โหสุดยอดปยออะไรอะ เบื้องหน้าทำเป็นเก่งแต่เบื้องหลังร้องไห้อย่างกับหมาโอ้โหสุดยอดสุดยอด หาตักน้ำใส่กระโหลกซะชะโงกดูเงาบ้าง ถ่ายคลิปลง YouTube แล้วไปด่าพอสมควรไหม ถ้าเกิด มึง คิดอีก เดี๋ยวฝาก เลย <laughs> ลงคลิปเป็นเกย์อยู่ไอ้โม ไอ้เบลลอส ไอ้ตัวตลก ไอ้ขี้ พ่อแม่ยังไม่ตุยครับไอ้เท้า ไอ้แบคทีเรียไอ้ไอ้กระเทยไอ้หมาไอ้ลิงไอ้เด็กน้อยเสียงแบบ เออแบบนี้นี่เด็กห้าขวบแน่นอน หาเสียงอีกแล้วปยอมาอยู่เท่ากับอะไรอะ อะไรคุกเก็ตคืออะไร ถ้าถ้าถ้าใครรู้อะคอมเมนต์มานะไม่อยู่เท่ากับคุกเก็ต ด่าคนอื่นดูตัวเองก่อนสภาพเป็นไง ครับอะไร โอ้โหขยะเปียก loser โอ้โห ปัญญาอ่อน น่าจะมาจากปยอครับอ๋อ ช่องหิวแสงมากที่สุดอันดับหนึ่งเท่ากับแก๊งควายระบูด เหตุที่ โอ้โหโอ้โห เศร้าอ่ะคลิปโดนลบ <laughs> อีนางชันจี ไม่ต้องมาฟังคำด่าหรอก พระ ยาพัด พี่ไม่มาเกิด เอาคิดว่า คนอื่นมาลงทำอะไร สนุกเลยสนุกมากมั้งขยะสังคมเคยคิดว่าคือสลัดขยะสังคม โอ้โห พิมพ์ไปเลย นี่พิมพ์ไปแล้วนะปยอ ยออาคูเกตปุ่มกระทืบนะครับ โอ้โห คชาคนดี มาร์คคนดี นาวีซีเฮดดีไอ้บ้าแก๊งโรบูทไม่ดีไอ้เมาไอ้ ไอ้เกไอ้เกไอ้เกโอ้โหสแปมมาเยอะมากสแปมมาเยอะมาก ด่าด่า เหมือนคนบ้าคุจัดพ่อแม่ไม่รักหาแสงจัด ได้เวลาสร้างสงครามประเทศควายเจอกับแบบนี้แต่พี่แป้งนะเจอดีแน่ นะฮะพี่บิม โอ้โหคนคนนี้นี่ คนดีนะ ควบน่าจะมาจากคำนั้นอะ จับมันไปออกกระแสที่โหนกระแส หนึ่งเก้าหนึ่ง ใจกับผมเปล่า ขอแสดงความดีใจให้กับเจ้าของช่องที่ประสบความสำเร็จในเรื่อง โอ้โหโอ้โหโคตรดีเห็นแล้วโคตรดี โอ้เสียงแทรกกับจานแดงให้เราสิบสองสิบสิบสองเก้าถึงสิบสอง ไม่มันอายุแค่เจ็ดขวบครับ อืมถูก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  เก็บขยะ ของลูกคุณพ่อ ตัวนี้ติดตามให้ด่านะครับ พวกดีใจเก็บ ขยะครับ ช่องกากาก ดูหน้าฮีโอ้โห ใส่เด็กเขมรไม่มีปัญญาโอ้โห เอ็กซ์ โอ เดี๋ยวเดี๋ยวยังคลิปอันนี้เอาอ่านไปละ อะไรของ มือไม่รู้ไอ้ส ไอ้ เอ้ยมีปัญญาทำคลิปเปล่า มาเป็นผู้หญิงปากหมา โอ้ย ตายตาย เสียดายมากที่ เอ ไอ มัน อันนี้คลิปก่อนหน้านี้ ที่ของโฟลไทยแลนด์นะ โอ้โหโอ้โห ไม่มีสาระใช่ใช่ คือแบบ เอาจริงมีพี่มาร์คด้วยนะ นี่ไงคลิปผมครับ มั่วไอ้กูคลิป คลิปกูโห รับไม่ได้เออรับไม่ได้ก็บอกกับน้องนี่ผมอ่านไปแล้วนะ คลิปเขาครับยามันนูนะ ตรงนี้กูไม่ให้เกินปหนึ่งใช่ เออไม่ให้เกินปหนึ่งจริงๆอย่างนี้นะ ปัญญาอ่อน โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปผมนะที่โดนที่โดนไอฮาม ไอฮาควายด่านะครับ นี่นี่
คือวันนี้จะมา
ไม้ในบ้าน นี่น่าจะเอาไปแล้วนะไม่มีสาระเนี่ย อ่ะเนี่ย อีกคอมเมนต์เจ็ดขวบอันนี้ผมยังอันนี้เอ้ยเนี่ยมันเจ็ดขวบจริงนะผมคอมเมนต์ไปเนี่ย โอเค โอ้ไม่ใช่ละ อันนี้พี่อันนี้พี่แท้ละไม่ใช่ โอเค บายลาไปก่อนนะครับ